ฝนน่ะรู้สึกว่าขอบคุณในความโง่เง่าความขี้กลัวของตัวเองนะรู้ป่ะพี่รู้ไหมตอนฝนเป็นข่าวใหม่ๆอ่ะฝนมีแต่คนเสนองานมาไลฟ์สดเยอะแยะมากมายเลยพี่ตอนที่ฝนเป็นกระแสอ่ะ แต่ฝนไม่เคยออกไปทุกช่องเลยนะ สักช่องหนึ่งฝนก็ไม่ไปนะ ฝนมีความรู้สึกว่า เรามาดังด้านเนี้ย แทนที่รายได้มันจะตูมเข้าหาเราใช่ป่ะ โอเคไอสิ่งที่ฝนขายเนี่ยมันไม่ใช่เป็น product ที่แบบ อย่างเช่น อะไรดีวะ สมมตินะ ถ้าสมมติฝนขายของที่แบบมี product เยอะๆช่วงเป็นกระแสนะ สมมติฝนมีนี่ ช่วงเป็นกระแสปุ้มอุ๊ยอะไรอะไรขายได้ก็ขาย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 เนี่ยมันก็เป็นได้เงินทีเดียวแต่ไอ้ที่ของฝนที่ฝนขายนะมันดังกับกระแสเสื้อผ้ามือสอง อย่างเช่นฝนวันนี้ฝนใส่วันนี้ อ้าวเฮ้ยโอ้น้องเป็นข่าวเฮ้ยผมขอซื้อโอเคพี่ อีก10คนมาขอซื้อพี่ได้แค่คนเดียวพี่ต่อคิวได้ไหมเท่ากับว่าเงินที่ได้เนี่ยมันก็ทยอยมา มันรับทีเดียวไม่ได้ มันรับตูมเดียวไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทำมันเหมือนคน painting อ่ะเหมือนคนวาดภาพอ่ะพี่อย่างเช่นพี่เห็นว่าฝนเฮ้ยอีนี่ดังแล้วเป็นจิตรกรอย่างน้อยกูต้องมีผลงานน้องเขาซะหน่อยอ่ะฝนก็วาดไปสิสมมติว่าฝนรูปวาดมาแทบตายก็ไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยพอมาดังปุ้มปุ๊บอ่ะผมขอ10ภาพ คราวนี้เหรอพี่โอ้พี่รูปเดียวผมได้แค่วันละรูปอะครับอะไรเงี้ยถ้าคุณเอา10ภาพคุณรอหน่อยนะพี่นะอะไรเงี้ยอ่ะบางคนก็ยอมรอบางคนก็ไม่ยอมรอ ฝนได้ดังในคือจะว่าโง่ก็โง่นะบางคนน่ะเข้ามาติดต่อให้ฝนไปไลฟ์สด ก็มี แต่ไลฟ์สดของฝนนะฝนก็มานั่งนึกของตัวเองนะไอ้เหี้ยงานกูก็มีขายเข้าใจปะกูก็อยากจะไปปล่อยสินค้าของกูอะไรเงี้ยอ่ะดึงกูไปไลฟ์สดแล้ว เงินมันไม่กระจ่างถ้าบอกมาสิเฮ้ยพี่จ้างน้องนะ10,000 2 ชั่วโมง ไปเลยไปเลยไปเลยแต่ก็ต้องดูฝนก็เป็นคนที่ขี้กลัวที่ว่าให้ฝนไปไลฟ์ขายอะไรฝนเป็นคนที่ระวังมากเลยนะเป็นเด็กบ้านนอกที่ กลัวมาก กลัวการหลอกลวงและเราถัวคนเดียวนะ คนเดียวเลยนะฝนไม่มีใครมันมีช่วงหนึ่งจะมีคนมาขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวเดี๋ยวพี่ดูแลเรื่องงานให้ฝนก็มานึกด้วยความเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ เขามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวเราคอยรับงานให้เราทำไมเราจะต้องผ่านเขาทั้งที่ทุกคนรู้เบอร์ฝนหมดเลยเบอร์ส่วนตัวนะ เพราะว่ามันลบตอนนี้ไม่ทันแล้วเสียดายเบอร์ที่แรกจะเปลี่ยนเบอร์อย่าเปลี่ยนเลยเพราะทุกคนมันจำในลงท้ายด้วย64เพราะฉะนั้นนั่นแหละเบอร์ส่วนตัวฝนละ เพราะฉะนั้นใครอยากจะติดต่อฝนติดต่อโดยตรงแล้วทำไมฝนจะต้องไปมีผู้จัดการส่วนตัวเข้าใจปะ แล้วเรื่องการไลฟ์ คือเขาไม่ได้บอกว่าอะไรอยู่ๆพอเห็นฝนเป็นกระแสแต่ฝนอะ มีแต่คนจ้างจะให้ฝนไปไลฟ์ขายของมือสองนะเว้ยเอ้ยเกี่ยวกับสินค้าเนี่ยแหละ ทั้งๆที่บางทีไม่ได้บอกชัดเจนว่ามันคืออะไร แล้วบางคนก็เอานู่นเอานี่มาให้ฝนจะให้ฝนไลฟ์ ถามจริงเหรอเวลาฝนนานๆไลฟ์ทีสมมติฝนมีเวลา1 ชั่วโมง ฝนก็ควรจะไลฟ์ของของฝนในช่องของฝนถูกต้องไหมเพราะว่าของของเราเรารู้ดีกว่าใคร เรามั่นใจเพราะเรารู้อยู่เราอยู่กับมันน่ะทำไมฝนจะต้องเอาของคนอื่นมาไลฟ์สดขายทำไมเขาไม่ไลฟ์ตัวของเขาเองอะเข้าใจปะ เพราะของคนอื่นมาไลฟ์สดขายสมมติขายได้100ฝนได้10 บาทฝนก็ได้แค่เงิน10 บาทแถมเอาเวลาส่วนตัวมาไลฟ์สดแทนที่จะได้รับเงินเต็มๆอย่างเช่นอันนี้ราคา200 บาทฝนไม่มีทีมนะก็คือถ้าใครซื้อก็ซื้อฝนก็ได้เต็มๆ200มันยังโอเคกว่านะคะ